สวัสดียามเช้าครับทุกคนครับวันนี้นะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับนี่เลยนะครับวันนี้อากาศดีนะครับเลิกงามยามดีนะครับฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา <laughs> นี่นะครับเทวดานะครับให้พรนะครับลูกค้าพร้อมรับรถนะครับเลิกงามยามดีเก้าโมงเก้านาทีนะครับในส่วนของตัว cab S พร้อมโปรแม็กซิ่งคันสวยแบบนี้เลยนะครับสีขาวรุ่นนี้เลยนะนี่ดูการจัดทรง สวยงามกันเลยทีเดียวนะพร้อมโปรแม็กซิ่งแบบสวยๆเลยนะครับ อ่านี่เลยครับดูแม็กสวยๆ เห็นไหมครับ แม็กออฟลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับจัดทรงโหลดหน้าสองหลังสามนิ้วนะ นี่แม็กทางด้านหลังออฟลึกมากแน่สวยกันเลยทีเดียวนะ นี่นะครับล้นนิดๆเท่ๆนะครับวัยรุ่นชอบ นี่ทางด้านท้ายความสวยงามของบ้านท้ายอีซูซุของเรานะมาพร้อมกับของดีเมืองนครสวรรค์ เปียท่อไอเสียนี่เลยนะครับของดีกล้าการันตี อ่า สวยงามกันเลยทีเดียวพาชมรอบคันก่อน นี่ครับอ่า ของแถมครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะ liner ฟิล์มกรองแสงนะนี่จัดทรงพร้อมโหลดแถมแม็กแม็กไม่ใครอยากได้นะแม็กที่สวยแบบนี้ร้าน เอ็ม เจ นครสวรรค์ตรงข้ามกับแมคโครนะของเขาดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กซิ่งยางซิ่งนะครับแล้วก็จัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งสวยๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับ อ่าใครสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> อยู่จังหวัดไหนออกได้นะครับจองออนไลน์วันนี้ง่ายครับสะดวกเลยนะครับโอนเข้าบริษัทเซ็นสัญญาถึงที่เลยนะจองเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นไม่ต้องจองเยอะนะครับบางคนกลัวว่าต้องจองเยอะแล้วกลัวเสียเงินจองนี่ไม่เสียนะครับใช้เงินจองเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นเองก็เซ็นสัญญาได้แล้วนะใครสนใจก็ทักหาผมได้นะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับสวัสดีครับ